สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด REPO หรือว่า Repo นั่นเอง นี่เลย อย่างแรกให้คุณ หรือทุกคนนะให้กดเข้าไปที่ Play Store แล้วไปกดค้นหา แล้วให้พิมพ์ว่า REPO มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้าบางเครื่องทุกคนไม่มีให้ไปที่ Google Google ไหนก็ได้นะ Google Chrome แป๊บนะ เราให้ไปกดเพิ่มไอ้แท็บเนี่ย หรือบางคนแบบค้นหาอะไรไว้แล้ว มันเซฟไว้ใช่ไหม ให้ไปแบบ ไปเพิ่มแท็บมันมาก็ <laughs> ให้ไปพิมพ์ว่า REPO เว้นวรรค A P ตามนี้ แล้วก็เลือกลิงก์แบบ เลือกลิงก์อันไหนก็ได้ ก็แค่นี้ครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย หรือจะมากด หรือเลื่อนลงมาแล้วมากดอันนี้ก็ได้ แค่นี้นะครับ